สวัสดีค่ะทุกๆคนเด้อจ้ะ วันนี้เป็นวันบุญมหากฐินจ้ะบุญมหากฐินนี่ก็จะ อยู่ลานปู่ศิลานะคะ อุทยานปู่ศิลาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะมื้อนี้เป็นวันที่6นะคะ เป็นงานบุญมหากฐินอยู่ที่ อุทยานปู่ศิลามาเด้อจ้ะ มาร่วมบุญมหากฐินด้วยกันนะคะ บุญมหากฐินนี่ก็จะเป็นบุญใหญ่ ปีหนึ่งก็จะจัดขึ้น1ครั้งจ้ะ เดือนเดียวจ้ะเดือนพฤศจิกา ก็จะจัดบุญมหากฐินขึ้นเด้อจ้ะ วันนี้ ฉันได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญมหากฐินนำเพิ่นจ้ะ วันนี้ได้มาร่วมบุญและ วาสนาได้มากราบปู่ศิลาจ้ะนั่นจ้ะปู่ศิลาก็มานั่ง ให้เฮาเบิ่งให้เฮาชมบุญบารมีอยู่นี่ล่ะจ้ะ สาธุเด้อปู่เอ้ยผู้ข้าเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ อันดีอันควรแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ และ FC ทุกๆท่านเด้อจ้ะมาร่วมบุญด้วยกันวันนี้ อยู่อุทยานธรรมะ หลวงปู่ศิลาจ้ะ สาธุมาร่วมบุญนำกันจ้ะ ช่วงบ่ายส่วนช่วงบ่ายจ้ะประมาณบ่ายโมง ก็จะมี การแห่รอบบ้านนะจ๊ะ แห่รอบบ้าน ดาลมดารานักโลกนาลองมาหลายจ้ะ มามากมายจ้ะแต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะคะก็เลย มากราบไหว้หลวงปู่ก่อนจ้ะก่อนที่เราจะได้ไปร่วมขบวนแห่ช่วงบ่ายๆจ้ะ ช่วงบ่ายๆก็จะไปร่วมขบวนแห่ ตอนนี้หลวงปู่กำลังจะเข้าไปที่พักนะคะ เข้าไปที่พักแล้วจ้ะตอนนี้ พูดละ เพิ่นก็เดินได้อยู่จ้ะเดินได้สบายมากไม่มีปัญหานะคะ หลวงปู่ก็ ท่านอารมณ์ดีจ้ะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสจ้ะ พูดละเพิ่นโยนพวงมาลัยให้ญาติโยมละจ้ะโอ้ยแข็งแรงอยู่ตัวนี้เนาะปู่ก็ได้สาธุ ถ้าหากใครรับได้ก็จะเป็นบุญกุศลนะจ๊ะ ที่เพิ่นโยนให้อันนี้จ้ะ เอาโยนปู่เอาอันนี้โยนบ่ไหว <laughs> สาธุเด้อโอ้ยผู้กะคือบ่ได้เนาะ ฉันอยู่ไกลเติบจ้ะก็เลยไม่ได้นะคะอยู่ไกลไม่เป็นไรจ้ะ เอาโยนนานโอ้ย โยนไป ก็จะรับไป บูชาละจ้ะไปบูชาเนาะ ก็เป็นสิริมงคลสำหรับใครที่ได้ พวงมาลัยที่เราไปถวายหลวงปู่ก็จะ ถวายเฮาโยนกลับขึ้นมาให้เฮาเพื่อจะไป สักการะบูชาหรือกราบไหว้เป็นสิริมงคลอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเนาะจ้ะ ตอนนี้หลวงปู่ก็เข้าไปพักผ่อนอยู่ในที่พักนะคะอีกสักพัก ค่อยจะไป บ่รู้ว่าเพิ่นจะไปแห่นำบ่จ้ะเพราะว่า ก็คงจะไปอยู่นะเพราะว่าเพิ่นก็ บางครั้งก็อาจจะเหนื่อยนะคะเหนื่อย บ่เหนื่อยจังไดจ้ะออกงานอยู่ศาสตร์น่ะ บ่ได้พักได้ผ่อนจักเทื่อหลวงปู่ก็ได้ จ้ะเข้าไปที่พักแล้วนะคะตอนนี้เราก็ ดูบริเวณวิวทิวทัศน์ผู้คนมามากมายจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินไปร่วม โม่บุญน้ำเพลินละจ้ะโม่บุญน้ำเพลิน ก็จะมีต้นดอกเงินอยู่ในด้านหลังนะคะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับ บุญกฐินมหากฐินของหลวงปู่ศิลาวันนี้นะคะคุณนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นผู้คนมามากมายนะคะ อันที่ว่างอยู่นั่นนี่ละจ้ะ เป็นยังไงจ้ะ อลังการงานสร้างมากบุญมหากฐินวันนี้นะคะ ตอนที่แห่ละจ้ะเดี๋ยวตอนแห่เดี๋ยวฉันจะ ก็จะ ตอนนี้มา เอาพลังแบตอยู่จ้ะ นี่หลวงปู่ก็เข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเดินไปร่วมบุญ ไป เอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าไปโม่บุญน้ำเพิ่นละจ้ะโม่บุญ ก็จะมีต้นดอกเงินกะ มีเครื่องบริขารหลายจ้ะ ผู้คนก็ให้ความสนใจมาร่วมบุญมหากฐินครั้งนี้ มากๆนะคะ อยู่ที่กาฬสินธุ์อุทยานธรรมะหลวงปู่ ศิลาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะตอนนี้นะคะ เบิ่งจ้ะ เป็นตาสะอ่อนค่ะปอนี่คือตุงนะจ้ะที่เฮามองเห็นสวยงามอย่างนี้ เขาเรียกว่าตุงจ้ะตุง ทุ่งหรือตุงนี่ล่ะจ้ะ ดู วิวทิวทัศน์บรรยากาศผู้คนมา ผู้คนนี่ยังบ่ทันได้มามากมายปานใดเด้จ้ะวันนี้ อีกสักพัก ก็จะมีอันนี้เป็นตัว ตอน ตวนว่าซ่านเว้าเทิงผิดเทิงถูกเนาะจ้ะ เพิ่นบันไอ้ภาคตามภาไอ้ภาพหลายนี่จ้ะ จะไปร่วม เสียบไอ้หรือปัก ต้นดอกเงินจ้ะอันนี้คือต้นดอกเงิน ต้นดอกเงินหรือต้นมหากฐินนี่จ้ะ นี่เพิ่นเอิ้นต้นดอกเงินจ้ะก็จะเอาไปแห่แหน อยู่ที่
มัคคโช
รอบ
นะครับร่วมบุญกฐินกับหลวงปู่อีก
บ้านจ้ะ เขาเรียกว่าต้นดอกเงินนะคะ
1,000 บาทนะครับสา
อยู่ตรงจุดนี้
ธุนะครับเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าไตรจ้ะผ้าไตรที่
อนุโมทนาบุญด้วยเด้ อนะครับบุญใดที่พวกเราได้
เอามาใส่องค์มหากฐิน
ทำก็ขอจงหนุนนำ
ก็จะมีเครื่องบริขารหลายจ้ะหลายสิ่งหลายอย่างเด้อจ้ะ
บ้านท่าเกษมอำเภอน้ำพอง
นี่
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เป็นผ้าไตร
กับอำนาจเจริญร่วมกันมาในช่วงนี่ละเท่าไหร่กับเท่านั้นละ
อันนี้ก็เป็นบายสีนะคะบายสี
เนาะนะครับสาธุนะครับ
เอิ้น
บุญใดที่พวกเราได้ร่วมกันก็
คนละจ้ะ
ขอให้
กองใหญ่ค่ะบ่อันนี้ตั้งกองอยู่นี่แต่ก็จะไป
บรรลุ
ร่วมขบวนแห่รอบบ้านอยู่ในบ้านละจ้ะ
เดชะเป็นพระปัจจัยนะครับ
เนี่ย เป็นมหากฐิน
ตั้งตกนะครับแม่
อันนี้เขาเรียกว่าของไอ้เครื่องบริขารจ้ะ
อยู่
กฐินนี่เพิ่นก็สิเอิ้นเครื่องบริขาร บริขารนี่ก็สิมีว่าทุกสิ่งทุกอย่างล่ะจ้ะ
ใจ
กล้วยอ้อยซอยหวีมีเบิดจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเป็นองค์มหากฐินได้นะคะ
บริขาร
กระติบข้าวกระติบน้ำทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะที่มารวมกันอยู่ที่นี่กล้วยอ้อย พุ่นล่ะจ้ะหมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดว่ามันมีอีหยังแหน่ มีฮอดกล้วยฮอดอ้อยกระติบข้าวกระติบน้ำเอามากองกัน อยู่นี่เพื่อจะจัดเป็น องค์มหากฐินมหากฐินนี่ก็จะทุกสิ่งทุกอย่างมาโฮมกันสวิงสเวิงบักมี่มีหมดจ้ะ หมากมี่หมากม่วงกล้วยอ้อยซอยหวีมีหมดจ้ะ หมากโตนหมากหยัง ไส้ของ
อันนี้เพิ่นเอิ้นเครื่องบริขารค่ะเครื่องบริขารใส่เบิดทุกอย่าง
มีเบิดจ้ะกระติบข้าวกระติบน้ำหมากพร้าวหมากส้มโอ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหม้อแหกแตกกระโปมีหมดจ้ะ
มีกล้วย มีบักม่วงบักพร้าวมีเบิดจ้ะ
ที่เข้ามารวมกัน ถึงจะเป็นองค์มหากฐินนะคะพุ่นละมะพร้าวโคโคนัท พุ่นละกระด้งฟัดเข่าบักมี่หมากม่วง ทุกสิ่งทุกอย่างมาโฮมกันเพิ่นเอิ้นว่ามาโฮม
ว่าเครื่องบริขาร
วันนี้เป็นวันโฮมบุญเด้อจ้ะ ไส้กะมีจ้ะนี่ เป็นมหากฐินอันยิ่งใหญ่ จ้ะ โอเคจ้า เอา ชมรอบๆสถานที่บริเวณอุทยานธรรมะหลวงปู่ศิลาจ้ามาบุญนำกันเด้อทุกๆผู้ทุกคนจ้าวันนี้
บุญมหากฐิน
อีกสักประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็ไปแห่ละจ้ะ
กฐินกับหลวงปู่อีก100 บา
นี่ก็เป็นเครื่องมีเบิดจ้ะ
ท
ใหญ่นะ
แม่แดง
เขาเรียกว่ามหากฐินอันยิ่งใหญ่
ศรีลี นะครับ บุญชุมยโสธรอีก 100 บาท
บ่ว่าสิมีหามีสิบก็พากันมากินมาทานนำเพิ่นก็ได้บุญกุศลหมดละจ้ะ
แม่สมฤทธิ์อุ่นมากนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่อีก
แม้แต่มาร่วมขบวน
100 บาทนะครับเอาเจ้าหน้าที่ก็
มาแห่มาหยังก็ได้บุญกุศล
เอาบาทเอาขันไม่ผมเนี่ย
ไป
เอาบาทกับขันมาเนี่ยมา
ฝากลูกฝากหลานฝากตัวเป็นสิริมงคลแก่ตัวและแก่ครอบครัวของเราเองนะคะ
เจ้าน้อยก็เทศแหล่สนบาทนี่
การมาร่วมบุญ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
มหากฐินบ่ว่าบุญน้อยบุญใหญ่ก็ได้บุญเบิ
อยู่ทางไหน
ดจ้ะ ต้นดอกเงินเพิ่นก็เป็นตาสะอื่นสะออนเนาะจ้ะนี่จ้ะ
แม่ดวงใจทัศศิระ
ค่อยกะสิ มีปัจจัยเขาเรียกว่าปัจจัยนะคะเขาไม่เรียกว่าเงินจ้ะ
100 บาทนะครับน้ำปังกี น้ำปังกีครับ
ก็จะได้ไปร่วมโมบุญกับเพิ่นจ้ะ
แม่ดวงบุรีเลิศนะครับพร้อมครอบครัวอีก 100 บาทนะครับ
เอามีซ้ำใดกะท่านซ้ำนั่นล่ะจ้ะ 100จ้ะก็สิไปปักไปโม่น้ำเพิ่นเด้อ
คุณสายชนแก้วสุโภนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่อีก 100
สาธุเด้อจ้ะ ได้มาร่วมบุญกับหลวงปู่มื้อนี้ก็ขอให้เป็นบุญ เป็นกุศล
คุณณัฐริชาพลนาดอีก
เพราะว่าสิเฮ็ดหยังทำหยังเป็นอันดีอันควรบ่ว่าลูกเต้าเหล่าหลานผู้ค้า
100 บาท ทำบุญนี่แหละคือต้นกำลังศรัทธาของเราที่
สาธุขอให้ประสบความสำเร็จทำดีคิดดี
เราจะมากจะน้อยจะ เท่าไหร่ก็อยู่กับ เจตนาของเราอยู่กับกำลังทรัพย์กำลังเรา
ในสิ่งที่ถูกต้องบ่ว่าคู่บุญบารมีทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่เป็นไร5 บาท10 บาทได้หมดเลย
ขอให้เป็นบุญกุศลเด้อสาธุ นี่ล่ะจ้ะ วันนี้ก็ได้มาร่วม
นะครับร่วมบุญ
ทำบุญทำทานกับ
100 บาทนะครับ
ข้าเจ้าไปแล้วเนอะกับหลวงปู่บ่แม่นข้าเจ้าจ้ะ
จากจังหวัดอุบลราชธานีร่วมบุญหลวงปู่อีก1
เทิงเว้าผิดเว้าถูกเนาะ กับหลวงปู่จ้ะหลวงปู่ศิลานะวันนี้ ก็สิรออีกสักพักละจ้ะรออีกสักพัก เพื่อจะ ไปแห่รอบๆบ้านจ้ะ
นามสกุลศรีจาง
สอนค่ะ
ว่ามันลืมนะ
เนี่ยเพิ่นก็ให้ของชำร่วยจ้ะอันนี้เป็นของชำร่วยนะคะ
ได้ยังก่อน
สำหรับเรามาร่วม
นางรัตดาเทวงศ์อีก100
บุญมหากฐิน
บาท
อันนี้คือตุงจ้ะตุง
รัตรินกมลโชติอีก100 บาทนะครับ
ตุงก็จะเอามาร่วมอยู่ใน เพื่อประดับประดาเป็นธงทิวเหรอจะเพิ่นเอิ้นธงทิวเนาะ ธงทิวแล้วก็จะเป็นตุง อันนี้เป็น ผ้าไตรเพื่อจะมา เฮาบูชาแล้วก็ มาถวายหลวงปู่นะคะเป็นผ้าไตรจ้ะ ผ้าไตรก็จะ โอเคจ้าถ้าหากผู้ใด บ่ได้มากอะ ถ้าเห็นคลิปก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันก็ได้นะคะ ถ้าเห็นคลิปเจอคลิปก็สาธุไปนำกันจ้า เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 6 การร่วมบุญหรือว่าแห่บุญมหากฐินอยู่ที่อุทยานธรรมะหลวงปู่ศิลานะคะ วันนี้ก็คงสิมาบ่ทันดอกจ้ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังร่วมขบวนอยู่ ผู้ใดเห็นคลิปก็สาธุอนุโมทนาบุญไปนำกันก็ได้จ้า สาธุ มีอะไรดีๆ ก็ปาลีพาม่วนก็จะพยายามเอามาให้เพื่อนๆ ได้ชมได้ดูนำกันจังซี่ล่ะจ้ะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปอีกจ้ะ เพราะว่าจะมีอีกเยอะอยู่ที่นี่จ้ะ มื้อนี้ก็สิมีดารานักร้องเพิ่นมาหลายเด้อจ้ะ โอเคจ้า พุ้นล่ะ โอ้ย ตาสะออนเนาะจ้ะ เซิงสะออนเนาะ มาเอาบุญก็สะออนบุญนั่นล่ะจ้ะ
แม่ใหญ่เพ็งมาร่วมบุญเด้อปู่เด้อ แม่ใหญ่เพ็ง แม่ใหญ่เพ็ง
โอเคจ้า ร่วมบุญนำเพิ่นคักๆ แล้วก็มาอวยไป อวยเมือ บ่แม่นเมือ มาเตรียมการเพื่อจะไปแห่รอบบ้านจ้ะ บาดต่อไปเขาจะไปแห่บุญรอบบ้าน เขาเอิ้นว่าไปแห่องค์มหากฐินนี่แหละจ้ะ ตอนนี้มารอ
ตำบลโคกสมบูรณ์ มันเฮ็ดต้นดอกเงินมาร่วมบุญกฐินของเฮา มาโม่บุญกฐินพร้อมทั้งหมอน โอ้ย หลายครับ เยอะแยะ มันมาร่วม นี่คือบ้านงิ้วงาม คือ
พาวเวอร์แบงค์ด้วย
นี่สองครับเนาะครับ ไอ้ผมมนต์สิพาสีกำแพงวัด
จ้า